ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลย่านตาขาว
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สกรระดับตำบลย่านตาขาว กับผมนายนายสันนัตลีครูกศนตำบล รับผิดชอบสกรระดับตำบลย่านตาขาวสกรระดับอำเภอย่านตาขาว ยินดีต้อนรับสู่สกรระดับตำบลย่านตาขาวครับ
บริบทภายนอกอาคารสกรระดับตำบลย่านตาขาว ประวัติส่วนตัว นายในสัน ณัฐลี เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2519 ปัจจุบันอายุ 48 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 49/1 หมู่ 5 ตำบลแหลมสอม อำเภอเผลียง จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ศูนย์เรียนรู้ตลอดชีวิต สุขาดีมีความสุข จำนวนนักศึกษา นักศึกษาสกรระดับตำบลย่านตาขาว ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2517 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 22 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 39 คน รวมทั้งสิ้น 61 คน กิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567
มันอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้ว การเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาตินะครับ การเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ ซึ่งเป็นรายวิชาในการเรียนของภาคเรียนนี้ ก็นักศึกษาหลายคนที่พูดไปแล้วก็คือภัยธรรมชาติมีหลายประเด็นหลายอย่างเหมือนบ้านเรามีอะไรบ้างส่วนมากก็คือน้ำท่วม
กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตกปช.
กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดควนโพ หมู่ 3 ตำบลย่านตาขาว โครงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและเสริมสร้างการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาว โครงการค่ายอาสายุวกาชาดหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคม 2567 ณ ตรังอันดามันรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โครงการค่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษาระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 สิงหาคม 2517 ณ ตรังอันดามันรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรงานตอกลายหนังตะลุง ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านสะพานด่าน หมู่ 2 ตำบลย่านตาขาว โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรกระเป๋าผ้าจากผ้าขาวม้า ณ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลย่านตาขาว โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรกล่องทิชชู่จากผ้าขาวม้า ณ หมู่ 3 บ้านควนโพ ตำบลย่านตาขาว โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรหมูกรอบ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านสะพานด่าน หมู่ 2 ตำบลย่านตาขาว โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรลูกประคบสมุนไพร ณ บ้านหนองเตย หมู่ 5 ตำบลย่านตาขาว โครงการศึกษาดูงานโรงเรียนผู้สูงอายุ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ณ โรงเรียนผู้สูงอายุหนองช้างแล่น ตำบลหนองช้างแล่น และวังเทพทาโร ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โครงการอบรมแกนนำชุมชนด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนมะนาวสีทองดำ ตำบลนาชุมเห็ด อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง กิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านนายายหม่อม หมู่ที่ 4 ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ในวันที่ 7 สิงหาคม 2567 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน งานนโยบายเร่งด่วนสำรวจข้อมูลที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับในเขตตำบลย่านตาขาว โครงการพาน้องกลับมาเรียน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลย่านตาขาวขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ